สวัสดีครับพบกับผมเต JustAGOLF นะครับ วันนี้เราก็มารีวิวไม้นะฮะ เนื่องจากเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ วัน Valentine ก็เลยจะมารีวิวไม้ของผู้หญิงให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เป็นของแบรนด์ Ping นะครับ เห็นถ้วยนะครับ ถ้วยรางวัลนี้นะฮะ ก็คือถ้วยโซฮัมครับ ก็คือถ้วยการแข่งขัน ที่เป็นแมตช์ใหญ่ของผู้หญิงนั่นเองนะครับ คล้ายๆกับ Ryder Cup หรือว่า President Cup นั่นเองครับ โดยที่ตระกูลโซฮามครับ ตั้งแต่คาร์สตันโซฮามจนถึงจอห์นโซฮามที่เป็น CEO ของ Ping นะครับ เป็นโต้โผหลักในการ ทำทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นทาง Ping เนี่ยจะจึงสนับสนุนให้ผู้หญิงนั้นเล่น Golf มากขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ได้หลายอย่างเลยตั้งแต่ไม้เสื้อผ้าแล้วก็ เครื่องแต่งกายนอกจากเสื้อผ้าเช่น พวกหมวกเมิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาหมดเลยนะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ไม้นะฮะโปรในทัวร์ก็ใช้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเก่าอย่างรุ่น GLE ธรรมดานะครับ แล้วก็ GLE2 ครับ เป็นการอัปเกรดมาสำหรับปีนี้นะครับ ให้นัก Golf ใหม่ๆได้ลองใช้กันนะครับสำหรับผู้หญิงมีเป็น full set เลยครับ โดยที่วิศวกรออกแบบของ Ping เนี่ยก็ตั้งใจออกแบบให้สำหรับผู้หญิงเลยครับนี่นะครับ คนนี้นั่นเองนะครับ Ryan Stroke นะครับ คือเป็นคนที่ออกแบบไม้นะฮะ ตั้งใจให้ผู้หญิงตีง่าย และ performance ในการเล่นของผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือที่เล่นมาแล้วระดับหนึ่งเป็นแล้วนะครับ ใช้ไม้ตัวนี้แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องผลงานเลยครับดีหมดครับ ออกแบบทุกอย่างนะครับตั้งแต่grip ก้านหัวนะครับ ให้match กับเพศหญิงหรือผู้หญิงของเราเองนะครับ แล้วก็ ถ้าผู้ใดนะครับมีแฟนนะฮะก็อยากจะให้ชวนมาเล่น Golf กันนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอุปกรณ์นะครับ มี support ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับเพศตรงข้ามหรือเพศหญิงของเรานั่นเองนะครับ โดยที่ไม้ LGLE2 เนี่ยก็เป็นไม้ที่ดีไซน์นะฮะเหมาะกับผู้หญิงจริง ๆ นะครับ เป็น full set ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนะฮะว่าโซฮามคัพเนี่ยก็เป็นรายการใหญ่ของผู้หญิงนะครับ เป็นรายการแบบ Ryder Cup นะฮะ ก็ อยากจะบอกว่า Ping เนี่ย เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่สนับสนุนให้ผู้หญิงเล่น Golf แล้วก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยากให้ผู้หญิงทุกคนได้สนุกสนานกับกีฬา Golf นะครับ เพราะเป็นกีฬาที่มีความยุติธรรมสูงสนุก แล้วก็ไม่มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกันนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าไม้ตัวนี้ของ Ping เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่อยากจะบอกกันเลยนะครับว่าทางทีมงาน Ping เนี่ยตั้งใจออกแบบและตั้งใจดีไซน์ เพื่อทำให้เกม Golf ของผู้หญิงที่ได้ใช้ไม้ของเขานั้นง่ายขึ้นและสนุกขึ้นแน่นอนครับ เรามาดูกันเลยครับเจ้าตัวนี้นะฮะตัว GLE2 เนี่ยนะครับมีตั้งแต่ driver นะครับผมเป็น full set นะฮะมีตั้งแต่ driver fairway hybrid แล้วก็เหล็กพัตเตอร์ด้วยครับ The driver เนี่ยก็จะ loft 11.5 องศานะฮะหัวใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาเป็นตัว fairway ทุกอย่างเนี่ยดีไซน์เหมือนไม้ผู้ชายเลยครับแค่ loft แล้วก็น้ำหนักแล้วก็รูปทรงแล้วก็สีจะออกไปทางหวานๆ ใสๆ สวยๆ ให้ท่านผู้หญิงทุกท่านได้ลองเล่นและลองจับต้องดูนะครับพัตเตอร์ก็มีด้วยกัน 3 แบบนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น blade เป็น mallet แล้วก็เป็น mid mallet นั่นเองครับผม เรามาลองดูเลยนะครับ ความรู้สึกเหล็ก Lady นะครับ ก็ค่อนข้างนุ่มนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมแรงหมีควายเนาะ มันก็เลยจะทำให้รู้สึกว่าด้านมันค่อนข้างอ่อน นะครับผม ชอบเว้ยเฮ้ยแม่งเบาดีว่ะ เหมาะสำหรับผู้หญิงมากเลยครับ ตีง่ายตีเบา ความยาวอยู่ที่ 44.5 นะฮะ ก็ ไม่สามผมอะนะ ไกลชอบ ตีง่ายมากเลยครับ ลอยทุกอัน สำหรับเจ้าตัวนี้นี่ ตั้งแต่เหล็กมาจนถึงแฟร์เวย์แล้วก็มาที่ driver แล้วก็ ไฮบริดอีกตัวที่ยังไม่ได้ลองนะครับ ความรู้สึก ของเจ้า driver แฟร์เวย์แล้วก็เหล็กเนี่ย นิ่มนะครับ ไม่ได้แข็งกระด้าง แล้วเบาด้วยก้านให้ตัวสามารถเร่งได้นะครับ ตีต่ำตีสูงได้ ถ้าตี speed ผู้หญิงนะครับ ตี speed เบาๆเลยเนี่ย บอลไกลมากเลยนะ ลอยง่ายด้วยไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไรด้วย ตี speed สัก ไม่เกิน 80 นะครับของผู้หญิง ก็ตัวไฮบริดของเขาก็จะมี Turbulator เหมือนกันนะครับ เหมือนตระกูล G 400 นะครับผม G 400 G 410 นะครับ ไม่น่าจะ G 400 มั้ง G 400 G 400 จะมี Turbulator อยู่นะครับสำหรับตัวไฮบริด ก็ตัวนี้ก็มีอยู่นะฮะ ตีง่ายแน่นอนครับ ดูจากทรงแล้วหน้ามันนะครับผม โอ้ ตีง่ายไหมผู้ชายกะ <laughs> ยังไงก็ขออภัยนะครับสำหรับเสียงที่มันไม่ค่อยดีในช่วงตีเหล็กโทนนะครับ แล้วก็ขออนุญาตไม่ให้คะแนนนะครับ เนื่องจากผมอยากให้ทุกท่านที่ดูเนี่ยพาคนรู้ใจนะครับ ไปลองไม้ตัวนี้กันเอง แล้วก็จะได้มีความสุขกันในวัน Valentine นะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาตลอดเลย อย่าลืม Comment ด้วยนะครับ ด้านล่างว่าเอาแฟนไปลองแล้วแฟนรู้สึกยังไงแฟนอยากตี Golf ไหมนะครับ แล้วก็ชวนแฟนไปเล่น Golf นะครับ จะได้ไม่ทะเลาะกันเนาะ มีความสุขนะครับ แล้วกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งผมด้วยนะครับ จะได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ที่ผมทำขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ Facebook JustAGOLF Page เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Instagram ก็ JustAGOLF Official เหมือนเดิมครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมา แล้วก็อยากให้มีความสุขในวัน Valentine นะครับ รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ